สาวกบาสเกตบอลห้ามพลาดเสื้อยืดลายเลบรอนนอสราคาเพียงแค่ 490 บาท รวมค่าจัดส่งฟรี สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมและสั่งซื้อได้ที่เพจ Hoop Life สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการอัปเดต NBA นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมต้องขอแสดงความเสียใจให้กับแฟนบอสตันเซลติกหน่อยนะครับ เพราะว่ากอร์ดอนเฮเวิร์ดครับพ่อหนุ่มหน้าหล่อหม้อสาวในเกมเนี่ยก็จากที่ได้รับอาการบาดเจ็บที่บริเวณข้อเท้าด้านขวาในเกมแรกนะครับผลตรวจตอนนี้เนี่ยออกมาบอกแล้วครับว่าเขาเนี่ยได้รับข้อเท้าพลิกเลเวลที่ 3 ครับซึ่งน่าจะเป็นเลเวลที่หนักที่สุดแล้วแหละก็กลายเป็นว่าตัวเขาเนี่ยต้องพักอย่างน้อย 4 สัปดาห์ครับซึ่งก็จะกินเวลาประมาณ 1 เดือนนั่นเอง จะบอกทำไมกูวัดเป็น ซึ่งนั่นหมายความว่ากว่าที่เขาจะกลับมาได้เนี่ยก็น่าจะเป็นช่วงรอบชิงสายแล้วนะครับหรือไม่ก็สู่รอบ NBA Final เลย แต่ก็ไม่รู้ว่า Boston Celtics เนี่ยจะได้ไปถึงขั้นนั้นหรือเปล่านะครับและอีกอย่างหนึ่งนะครับการที่จะกลับมาเนี่ยไม่ใช่ว่าจะเล่นได้เลยนะครับไหนจะเรื่องของเคมีในทีมแผนในการเล่นการวิ่งแล้วก็สภาพจิตใจความพร้อมของตัวผู้เล่นเอง บางทีเนี่ยมันอาจจะไม่พร้อมนะครับก็เลยกลายเป็นว่ากอร์ดอนเฮเวิร์ดเนี่ยอาจจะไม่ได้เล่นอีกแล้วนะครับในรอบเพลย์ออฟนี้แต่อย่างไรก็ตามครับกอร์ดอนเฮเวิร์ดอาจจะหายเร็วกว่าปกติก็เป็นไปได้นะ อย่างไรก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับมาดูความโชคดีของทีมยูทาห์แจ๊สกันหน่อยดีกว่านะครับพอถึงแม้ว่าในเกมแรกพวกเขาจะแพ้ไป แต่ในตอนนี้ครับได้รับข่าวดีว่าไมค์คอนลี่ครับหนึ่งซูเปอร์สตาร์ของทีมณตอนนี้เนี่ยสามารถกลับลงมาเล่นในลีกได้แล้วนะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้นะครับเขาออกจาก bubble ลีกไปครับเพื่อที่จะไปดูลูกชายของตัวเองเกิดครับคือเป็นแบบลูกชายคนที่2อ่ะนะซึ่งทางทีมเองก็บอกนะครับว่าเข้าใจครับว่าการเป็นพ่อคนมันสำคัญนะครับแข่งบาสมันแข่งได้ทุกปีแต่ลูกไม่ได้จะเกิดได้ทุกปีอีกอย่างไรก็แล้วแต่ครับไมค์คอนลี่ครับก็จะสามารถกลับลงมาเล่นช่วยทีมยูทาห์แจ๊สได้ในเกมที่ 3 นะครับเพราะว่าในตอนนี้เนี่ยเขายังอยู่ในช่วงกักตัวอยู่ครับต้องรอดูว่ามีเชื้อโคโรนาไวรัสติดตัวหรือเปล่าไหนๆก่อนหน้านี้ผมพูดถึงเรื่องของการเมืองแล้วเรามาพูดถึงข่าวนี้กันหน่อยดีกว่านะครับก็คือมันมี IG โมเดลครับหรือว่า Instagram แบบพวกนางแบบใน Instagram อ่ะเป็นพวกแบบคนดังใน Instagram ถ้าให้เปรียบเทียบในประเทศไทยเนี่ยก็เหมือนคล้ายๆพวกพิมพ์ถาแหละครับพวกแบบถ่ายรูปตัวเองสวยๆมาแล้วมีคนกดไลค์เยอะๆก็มีสปอนเซอร์เข้ามีคนมาขายของอะไรแบบนี้นะฮะและทีนี้มันก็มีเน็ตไอดอล IG โมเดลนี่แหละครับสองคนที่ชื่อว่าชาลีน่าแล้วก็ชื่อว่าอลิซ่านะครับสองคนครับออกมาเปิดเผยในรายการที่ชื่อว่า No Jumper Podcast นะครับซึ่งเธอสองคนเนี่ยก็พูดประมาณว่าพวกเขาได้มีโอกาสมีความสัมพันธ์แบบลึกซึ้งลึกซึ้งกับผู้เล่น NBA 7 คนในที่เดียวกันแล้วก็ณเวลาเดียวกันเลยครับ อันนี้คือยังไงคือแบบว่ารวมหมู่หรืออะไรยังไงอันนี้ผมไม่แน่ใจถึงรายละเอียดนะครับแต่ก็ประมาณว่าแบบว่าต่อคิวกันมาเลย come on man อะไรแบบนี้นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ค่อนข้างได้รับความสนใจจากแฟนๆบาสทั่วโลกทีเดียวครับเพราะมีคนดูคลิปนั้นเนี่ยถึงประมาณ 11 ล้านวิวเลยทีเดียวณตอนนี้นะครับและทีนี้ครับมันก็มีคนจังไรครับไปถามครับ2คนนี้ใน Instagram ของเธอ2คนนะครับว่าทีมไหนกันนะที่ได้มาเล่นยับเล่นยับกับเธอ2คนแบบนี้เนี่ยซึ่งอีเน็ตไอดอล2คนนี้นะครับก็ตอบกลับมาว่าทีมซันเอ้าทีมฟินิกซ์ซันแล้วทีนี้มันก็มีคนมาถามต่ออีกครับว่าเอ๊แล้วเดวินบุ๊กเกอร์เนี่ยเป็นหนึ่งในผู้โชคดีนั้นหรือเปล่าแน่นอนครับว่าเน็ตไอดอลของเราก็เลยบอกว่า เดวินบุ๊กเกอร์เหรอเขามาคนแรกเลย โอ้โหแบบนี้ก็เป็นข่าวเป็นคราวสิครับ เพราะว่าเดวินบุ๊กเกอร์ตอนนี้เนี่ยกำลังมีข่าวอยู่กับเคนเดลเจนเนอร์นะครับ ก็เป็นหนึ่งใน เขาเรียกอะไรเซเลบที่มีข่าวกับนักบาสมาแล้วหลายต่อหลายคนครับ แล้วผมเชื่อว่าเดวินบุ๊กเกอร์เนี่ยต้องออกมาแถลงข่าวเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างแน่นอนครับ เพราะว่าทุกคนเนี่ยให้ความสนใจเป็นอย่างมากณขณะนี้นะครับ และคนแรกเลยที่เดวินบุ๊กเกอร์ต้องตอบคำถามนะครับนั่นก็คืออีเคนเดลเจนเนอร์นี่แหละ ซึ่งผมว่ามันจะต้องมีซีนที่แบบ2คนนี้ถ้าสมมุติว่าทะเลาะกันนะมันต้องมีแบบเฮ้ยไอ้บุ๊กเกอร์มึงไปเอากับอีนั่นได้ยังไงกูสวยกว่ามันตั้งเยอะ แล้วบุ๊กเกอร์ก็ได้จะตอบประมาณว่าเฮ้ยเธอมันเป็นแค่ข่าวลือเราไปเอามันจริงหรือเปล่ายังไม่รู้เลยที่เธอทำบาส NBA ทั้งทีมอันนั้นเป็นข่าวจริงด้วยนะเรายังเห็นว่าอะไรเลย จบข่าวนอกลีกไปแล้วเรามาดูข่าวในลีกกันหน่อยดีกว่านะครับกับความเซอร์ไพรส์ครับที่อันดับหนึ่งของฝั่งตะวันตกอย่าง LA Lakers กับอันดับหนึ่งของฝั่งตะวันออกอย่าง Milwaukee Bucks เนี่ยแพ้อันดับ 8 ทั้งคู่เลยครับ ซึ่งนี่นะครับเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ปี 2003 นะครับที่อันดับ 1 ของทั้งสองฝั่งเนี่ยแพ้ให้กับอันดับ 8 นะฮะซึ่งในปีนั้นนะครับฝั่งตะวันตกก็เป็นซานโตนิโอสเปอร์ครับที่แพ้ให้กับยูทาห์แจ๊สในเกมแรกแล้วก็ชนะ 4 เกมรวดไปเลย แล้วก็ฝั่งตะวันออกนะครับเป็น Detroit Pistons ครับที่แพ้ให้กับ Orlando Magic แล้วก็แข่งกันจนไปถึงเกม 7 และ Detroit Pistons ก็สามารถเอาชนะในซีรีส์นั้นไปได้ครับ เรามาดูคู่แรกกันก่อนนะครับสำหรับ Orlando Magic นะครับที่สามารถเอาชนะ Milwaukee Bucks ไปได้ 122-110 ครับจากการนำทีมของนิโคลาบูเซวิกครับเซนเตอร์วัย 29 นะฮะที่สามารถทำได้ถึง 35 แต้มแล้วก็ 13 rebound ครับกับ field goal ยิง 24 ครั้งลงไปถึง 15 เลยทีเดียว ในขณะที่ทางฝั่งของผู้แพ้ครับยานิสอันเตโตคอมโปนะครับยังคงสามารถทำสถิติได้ดีนะครับกับ 31 แต้ม 17 rebound ครับแต่ถ้าว่าคนอื่นๆในทีมอย่างคริสมิดเดิลตันครับที่ถึงแม้ว่าล่าสุดจะเป็น All-Star อะไรกันมาแล้วนะครับแต่ว่ายิงเหงาเหลือเกินนะยิง 12 เนี่ยลงแค่ 4 เท่านั้นเองมี 14 แต้มช่วยทีม แล้วก็บรูคโลเปสนะครับที่ยิง 9 ครั้งลงเพียงแค่ 2 ครับมี 5 แต้มตลอดทั้งเกม ตรงนี้เนี่ยผมเข้าใจว่าบรูคโลเปสเนี่ยได้บอลค่อนข้างน้อยนะครับแล้วก็ตัวเขาเนี่ยไม่สามารถทำตามที่ตัวเองคิดไว้ได้ก็คือแบบฟอร์มมัน drop มากกว่าปกติก็เลยทำให้พี่แกหัวเสียครับแล้วก็ไปลงที่เก้าอี้แบบนี้
Not happy with how he's performed here thus far, and not happy with that distancing right now. Brother Robin is ignoring it completely <laughs> in the foreground.
สำหรับความพ่ายแพ้ครั้งแรกนี้นะครับยานิส อันเตโตคอมโปออกมายอมรับนะครับว่าตัวเขารู้สึกไม่พอใจเป็นอย่างมากครับกับฟอร์มการเล่นของเพื่อนร่วมทีมณตอนนี้นะครับ
ผมยอมรับนะครับว่าผมรู้สึกโมโหมากครับ แต่ว่าไม่ได้โมโหเพราะว่าทีมเราแพ้นะ มันเป็นเรื่องของการเล่นบาสเกตบอลมากกว่า แน่นอนครับที่ผมโมโหเนี่ยก็เป็นเพราะว่าเราเล่นไม่เป็นตัวของตัวเองเลย เราจ่ายบอลกันไม่เยอะ เราถ่ายบอลกันไม่มากพอ ไม่เหมือนอย่างที่โค้ชบอกเลย และที่สำคัญนะครับเกมป้องกันของพวกเราเนี่ยมันไม่แข็งเอาซะเลยครับ อย่างที่ผมบอกไปครับ เราต้องเล่นในแบบที่พวกเราเป็น เพราะพวกเราคือทีมอันดับหนึ่งในเกมป้องกันของลีกนี้ แต่ว่าการป้องกันของพวกเราณตอนนี้เนี่ยมันหละหลวมมากครับ และผมเองก็อยากจะให้เกมหน้าเนี่ยพวกเราตั้งใจแล้วก็เล่นให้มากขึ้นกว่านี้ครับ
นอกจากนี้นะครับจอชฮิล point guard ผู้มากประสบการณ์ของทีมนะครับก็ยังออกมายอมรับด้วยนะครับว่าเพื่อนร่วมทีมของเขาในวันนี้เนี่ยเล่นกันแบบส สบายๆเกินไปครับ โดยเขาให้เหตุผลเบื้องต้นนะครับว่าเพราะว่าบรรยากาศในสนามเนี่ยมันเหมือนกับไปเช่ายิมแล้วก็มาเล่นแข่งกันธรรมดา มันไม่เหมือนการแข่งขันครับ เพราะว่าไม่มีเสียงเชียร์จากแฟนๆ ไม่มีเสียงโห่มาคอยกดดันนะครับ มันก็เลยรู้สึกแบบว่าเล่นแบบชิลๆกันไป แต่อย่างไรก็ตามเหตุผลนี้ก็ไม่สามารถเอาเป็นข้ออ้างในความพ่ายแพ้ได้ ซึ่งพวกเขาก็จะกลับไปดูวิดีโอ แล้วก็จะแก้ไขให้ได้เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ครับ มาถึงคู่ที่ 2 ในวันนี้นะครับนั่นก็คือไมอามี่ฮีทครับที่สามารถเอาชนะอินเดียนาเพเซอร์ไปได้ 113-101 ครับ จะบอกว่าฮีทชนะแบบสบายๆมาก็คงจะไม่นะครับ เพราะว่าเกมเนี่ยมันสูสีกันตลอดทั้งเกมเลยครับจนกระทั่งเข้าสู่ช่วง 3 นาทีสุดท้ายครับที่จิมมี่บัตเลอร์เนี่ยสามารถยิง3คะแนนได้ 2 ลูกติดครับก็เลยทำให้ทีมเพเซอร์เนี่ยเริ่มที่จะถอดใจครับแล้วก็ทีมฮีทเนี่ยก็สามารถเอาชนะไปได้นะฮะก็สำหรับประเด็นดราม่าจิมมี่บัตเลอร์กับทีเจวาเรนนะครับในเกมนี้ไม่ค่อยมีอะไรครับแต่ว่าสิ่งที่สังเกตได้ชัดเลยก็คือจิมมี่บัตเลอร์ครับสามารถหยุดการเล่นของทีเจวาเรนได้ค่อนข้างดีทีเดียวเลยครับ
122 to 110. Warren engulfed by in the Warren. Oh, and Jimmy Butler brought him down leather first. And
เอาจริงๆมีนิดหน่อยนะครับจิมมี่บัตเลอร์ครับมีจังหวะหนึ่งครับที่ไป steal บอลต่อหน้าทีเจวาเรนได้ครับแล้วพอแกเนี่ยทำแต้มได้ปุ๊บแกก็ทำท่าแบบนี้ครับ อารมณ์ประมาณว่าแบบพูดอีกซี่พูดอีกซี่แน่จริงพูดอีกซี่ปากดีนักไม่ใช่เหรอ แต่ต้องบอกอย่างนี้ครับท่านผู้ชมครับว่าตั้งแต่ quarter ที่ 1 ถึง quarter ที่ 3 เนี่ยจิมมี่บัตเลอร์เล่นไม่ได้ดีเลยนะครับเพิ่งจะมาโชว์ฟอร์ม hot เนี่ยช่วง quarter ที่ 4 เท่านั้น ซึ่งใน quarter ที่ 4 นะครับ 12 แต้มสุดท้ายของทีมไมอามี่ฮีทเนี่ยเป็นจิมมี่บัตเลอร์คนเดียวเลยครับที่ทำไปถึง 10 แต้ม
Jimmy Butler for three. Got it in the second. That's Butler, another three. It's good. Jimmy Butler.
แต่สิ่งที่น่าสนใจของจิมมี่บัตเลอร์นอกจากเรื่องในสนามแล้วก็คือเรื่องของธุรกิจในการทำกาแฟของพี่แกนั่นเองครับ ผมเชื่อว่าแฟนบาสหลายคนน่าจะรู้กันแล้วนะครับว่าจิมมี่บัตเลอร์เนี่ยไปขายกาแฟใน Bubble League ครับแล้วทีนี้เนี่ยขายราคาแพงซะด้วยนะฮะขายถึง 20 เหรียญต่อแก้วครับซึ่งถ้าหากตีเป็นเงินไทยก็คือ 600 บาทนั่นเองครับโดยจิมมี่บัตเลอร์ออกมาเปิดเผยนะครับว่าเขาเนี่ยขายได้ดีมากๆเลยครับแล้วก็อาจจะเพิ่มราคาซะด้วยซ้ำไป เพราะว่าใน Bubble League ตอนนี้เนี่ยมันไม่มีร้านกาแฟขายเลยครับมันมีแค่เขาคนเดียวนี่แหละครับที่ขายครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะโกงราคายังไงก็ได้ แถมตอนนี้เนี่ยยังแอบคิดเล่นๆด้วยนะครับว่าอาจจะเพิ่มราคาเป็นแก้วละ 30 เหรียญหรือ 900 บาทนั่นเองท่านผู้ชมลองคิดดูนะครับใน Bubble League ตอนนี้มีนักกีฬาประมาณ 300ถึง400 คนนะครับขายได้วันละ 50 แก้วเนี่ยก็ได้เป็นหมื่นแล้ว แล้วมาดูความเกรียนของร้านพี่แกนะครับก็คือไม่ว่าคุณจะกินไซส์ไหนครับไซส์เล็กไซส์กลางไซส์ใหญ่เนี่ยก็ราคา 20 เหรียญหมดครับแล้วก็รับแต่เงินสดด้วยบัตรเครดิตหรือว่าโอนผ่านพร้อมเพย์เนี่ยไม่รับนะเว้ยและสำหรับคู่ที่ 3 ในวันนี้นะครับก็คือคู่ของ Houston Rockets แล้วก็ OKC ครับซึ่งก็ไม่ค่อยมีอะไรมากครับไม่มีข่าวอะไรที่น่าสนใจเลยผมก็เลยขอข้ามผ่านไปเลยก็แล้วกันนะครับมาถึงคู่ที่ 4 กันเลยดีกว่านะครับนั่นก็คือทีม LA Lakers นะครับพบกับทีม Portland Trail Blazers ครับซึ่งถือเป็นคู่ main หลักของวันนี้แล้วก็ของสายฝั่งตะวันตกณตอนนี้เลยนะครับผมเชื่อว่าตัวผมเองเนี่ยไม่มีความจำเป็นแล้วครับว่าจะต้องมารายงานว่าใครเล่นแบบไหนอะไรยังไงนะครับเพราะเชื่อว่าทุกคนเนี่ยน่าจะได้ดูเกมนี้แล้วก็ได้รับข่าวสารตรงนี้อ มากเกินพอแล้วครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะมาดูกันครับว่าหลังจากจบเกมหรือว่าก่อนที่จะเริ่มเกมมันมีอะไรกันบ้างนะฮะ โดยก่อนหน้านี้นะครับก่อนที่เกมจะเริ่มอีกนะครับชาลส์บาร์คเล่นะครับได้ออกมาพูดว่าทีมพอร์ตแลนด์เทรลเบเซอร์เนี่ยจะสามารถเอาชนะทีม LA Lakers ได้ในรอบเพลย์ออฟถ้าหากว่าพวกเขาได้รับผู้เล่นที่ทุกคนเนี่ยสมบูรณ์เต็มที่ไม่มีใครบาดเจ็บ ซึ่งตอนนี้ก็เป็นอย่างนั้นจริง ๆ ด้วยครับท่านผู้ชมครับ และนอกจากนี้นะครับตัวเขายังบอกอีกด้วยนะครับว่าถ้าหากว่าทีมพอร์ตแลนด์เทรลเบเซอร์เนี่ยสามารถเอาชนะในเกมแรกได้อีก 3 เกมที่เหลือเนี่ยพอร์ตแลนด์ก็จะสามารถเอาชนะได้อีกเหมือนกันแบบว่า sweep ไปเลย และนั่นครับเป็นเหตุผลที่ทำให้หลังจากที่จบเกมนะครับชาลส์บัคเล่ครับก็ออกรายการด้วยการที่เอาไม้กวาดมานะครับแล้วก็กวาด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 เพื่อที่จะสื่อว่าพอร์ตแลนด์เทรลเบเซอร์เนี่ยสามารถชนะ LA Lakers แบบกวาดเรียบได้อย่างแน่นอนครับ
NBA comes your way next.
Oh.
Sweep. He said it's a sweep.
Oh.
He said it's a sweep. He said if the Blazers
Uh-oh.
และสำหรับคนที่ได้รับความสนใจในเกมนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นแฟนบาสต่างประเทศหรือแม้แต่ในคนไทยเองนะครับนั่นก็คือ KCP นั่นเองครับผู้เล่น shooting guard ของทีมเลเกอร์นะครับที่ได้รับหน้าที่ลงเป็นตัวจริงนะนี่ลงเล่นถึง 29 นาทีครับแต่ผลงานเนี่ยมี 1 แต้ม 1 rebound 1 assist แล้วก็ 3 steal ครับ 1 แต้มที่ได้เนี่ยมาจากการยิงลูกโทษครับส่วนเปอร์เซ็นต์ field goal ยิงเนี่ยคือ0คือยิงทั้งหมด 9 ครั้งเนี่ยไม่ลงสักลูกเลยครับ
บ้าเปล่า You fucking idiot, you fucking stupid, you know what I mean? จะว่าไปแล้วเชิงเทียนของกูก็สวยดีเหมือนกัน
นั่นเลยครับท่านผู้ชมครับก็เลยเป็นสาเหตุครับที่ทำให้แฟนๆเลเกอร์นะครับอันนี้ผมเอาเฉพาะตัวอย่างจากที่ต่างประเทศมาก็แล้วกันเนาะออกมาคอมเมนต์ถล่มใส่ KCP แบบรัวๆเลยครับอารมณ์ประมาณว่าทัวร์ลงโดนด่ายิ่งกว่าชอนบุญยะกลินอีกเดี๋ยวไม่ใช่ชอนบุรณะฮิรันถูกไหมคือรวมแล้ว KCP นะครับโดนด่าใน Instagram ของตัวเองนะครับประมาณ 1,600 คอมเมนต์ณขณะนี้นะครับที่ผมเช็คดูนะตอนนี้มึงคิดดูดิมีคน 1,600 คนมาด่ามึงทั้งๆที่ไม่รู้จักตัวมึงแล้วผมถามหน่อยการที่คุณไปด่าเขาเยอะๆแบบนี้มันทำให้ฟอร์มเขาดีขึ้นหรือมันแย่ลงแน่นอนมันต้องแย่ลงเพราะนักกีฬามันแบบว่าใจมันเสียและอีกคนหนึ่งนะครับก็คือเดนนี่กรีนครับที่นอกจากเป็นแฟนๆธรรมดาทั่วไปจะมาคอมเมนต์ด่าแล้วเนี่ยยังมี Snoop Dogg ครับแรปเปอร์ในตำนานนะฮะที่ออกมาแบบว่าทำรูปใส่เขาครับเดนนี่กรีนเนี่ยข้างหลังครับเขาเปลี่ยนชื่อของตัวเองเนี่ยกลายเป็นว่า how many more คือตรงนี้เดนนี่กรีนใช้คำว่า how many more เพราะว่าต้องการที่จะสื่อว่าจะต้องมีอีกกี่ชีวิตที่ต้องสังเวยต่อความอยุติธรรมในสังคม แล้วก็การกระทำของตำรวจที่ไม่เป็นธรรมอะไรแบบนี้นะครับซึ่ง Snoop Dogg นะครับก็เอามาใส่เพิ่มนะครับก็เขียนไปเป็นว่าแต่ต้องยิงอีกกี่ครั้งเนี่ยกว่ามึงจะยิงลงเนี่ยให้เวนก็เอาเป็นว่าเนี่ยครับทางด้านของ Snoop Dogg เขาก็ทำรูปนี้ขึ้นมาครับคนก็มาทัวร์ลงก็ด่าด่าด่ากันอีกจนกระทั่ง Snoop Dogg สุดท้ายเนี่ยก็ลบรูปนี้ไปครับแต่ว่ารูปนี้เนี่ยมันก็มีนักแคปในตำนานเก็บเอาไว้ครับออกทั่วไปครับไม่ว่าจะเป็นพันทิปพรฮับนู่นนี่นั่นโอ้ยเรียบร้อยโดนด่ากันเต็มที่แต่จริงๆแล้วเนี่ยฟอร์มการเล่นของเลเกอร์จะโทษแต่ 2 คนนี้ก็ไม่ได้นะครับเพราะถ้าหากว่าไปดูฟอร์มการยิง 3 คะแนนของทั้งทีมณตอนนี้นะครับเลบรอนครับยิง 3 แต้มทั้งหมด 5 ครั้งลงแค่ 1 แอนโทนีเดวิดยิง 5 ครั้งไม่ลงเลยเดนนี่กรีนยิง 8 ครั้งลง 2 KCP ยิง 5 ครั้งลง 0 ไคคุสมายิง 5 ครั้งลง 1 และอเล็กคารูโซยิง 3 ครั้งลง 0 ครับ คือเอาง่ายๆว่าทีมมึงยิงไม่ได้ทั้งทีมอ่ะแหละนะ แต่อย่างไรก็แล้วแต่ครับ ยังมีสถิติที่น่าชื่นใจของเลบรอนเจมส์อยู่นะครับ นั่นก็คือการที่เลบรอนเนี่ยสามารถเป็นผู้เล่นคนแรกของบริษัทรอบเพลย์ออฟเลยนะครับ ที่ทำได้อย่างน้อย 20 แต้ม 15 rebound แล้วก็ 15 แอสซิสต์ครับ แต่ไอสัตว์แล้วไงกูต้องการชัยชนะเว้ย